ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาดูจักรเย็บขอบถุงมือ Full Automatic นะครับ ของแบรนด์ฟูจิตะ ซึ่งทางชินะซัพพลาย นำเข้ามา เดี๋ยวมาดูก่อน
สวัสดีครับ
นี่ช่างเอส นี่ช่างคิด ดูหน้าตาก่อน นี่คือจักรนะครับ จริงๆจากตัว Full Auto เนี่ย มันมีมาเรามีตั้งแต่รุ่นแรกนะ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ แต่เอาพูดตรงๆคือมันไม่ค่อยเสถียร
ครับ ใช่
นะ แล้วก็ ทำไมเราถึงไม่ค่อยแนะนำจักรตัวนี้ให้ลูกค้า จริงๆเรามีนะครับทำไมถึงไม่แนะนำให้ลูกค้าเพราะอะไร
ราคาสูงครับผม
ราคาสูง มันสูงเกินใช้อะพูดง่ายๆใช่ไหม
ครับผม
ซื้อเครื่องทอถุงมือเซ็ตหนึ่ง300,000 กว่าบาท เจอจากตัวนี้ไปแสนบวกลบ ก็ไม่คุ้มแล้ว แต่มันก็จะคุ้มกับลูกค้าที่มีเครื่องเยอะนะครับ แล้วก็พยายามเน้นให้ใช้ของใหม่นะ เพราะว่าอะไรเรามีรองรับทั้งหมดใช่ไหมที่สำคัญคือเราไม่ได้มีแค่อะไรรองรับนะครับ เรามีทีมช่างดูทีมช่าง ทีมช่างเนี่ยพร้อม support อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
set up ได้ทุกอย่างนะครับ จากตัวนี้เป็นจาก Full Auto ซึ่งเดี๋ยวหลักการทำงานนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนช่างเอส ทำให้ดูหน่อย โอเคม้วนต่อ ช่างเอสหยุดก่อน
ครับผม
<laughs> คือ ถามว่ามันดีไหมมันดีดีมากด้วยใช่ไหม มันค่อนข้างเสถียรเลยแหละใช่ไหม
ครับผม
แต่ทีนี้อย่างที่บอกก็คือราคาค่อนข้างสูงขายเลยแล้วกัน ตัวนี้เป็นโมเดลที่ใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
ไฟฟ้าครับผม
ใช้ไฟฟ้าก็จะมีอีกโมเดลหนึ่งนะครับใช้
ความลง
เป็นระบบลม
ระบบลมนะ ทั้งสองตัวราคาต่างกันนะครับ ถ้าตัวที่ใช้ไฟฟ้าจากใหม่แกะกล่องแบบนู้นเลย ก็คือราคาอยู่ที่ใช้ไฟฟ้านะอยู่ที่แสนต้นๆ แสนต้นๆ 100,000เศษๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวใช้ลม ไม่ถึงแสน
ตัวนี้ตัวอะไร
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ใช้ไฟฟ้า แต่ตัวลมอ่ะไม่ได้แกะ ตัวนี้แกะมา test นะ รอส่งลูกค้า ให้ลูกค้าดูนะครับ โอเค ไหนๆทำคลิปนี้แล้วไหนๆทำคลิปนี้แล้ว ก็ทำคลิปอธิบายความแตกต่างของจักรทั้ง3แบบ ปัจจุบันชินะซัพพลายมีจักรทั้งหมด3แบบนะครับ แบบแรกก็คือจักรธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาครับผม
แบบนี้ไหนช่างคิดชี้อยู่ ไหนช่างคิดบอกดิจักรธรรมดามันต้องทำงานไง
คือสำหรับแมนนวลเราต้องเหยียบใช้เท้าเหยียบ
ใช้เท้าเหยียบ
สองฝั่ง ครับ
แล้วก็ตอนจะใส่ถุงมือ
เราต้องใช้เท้าเหยียบยกพื้นผี ตัวนี้ ใช้เท้าซ้ายขวาคู่กัน
แล้วก็ตอนใส่ถุงมือต้องใส่ยางด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็จักรธรรมดาราคาถูกนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นจักร
semi-auto
semi-auto เป็นตัวนี้ ราคาแพงขึ้นมานิดนึง มันแตกต่างจากธรรมดาไง
คือเราไม่ต้องเหยียบ
ไม่ต้องเหยียบ
ใช่ เรา คืนนี้เราจะใส่หนังยางก็ได้ใส่ยางคอก็ได้ ได้สองแบบ
ได้สองแบบโอเค ข้อเสียของตัวนี้เลยก็คือ ลูกค้าเวลามาปุ๊บเนี่ยเป็นไงตกกระจายตกใจนะเพราะว่าเวลาใส่ปุ๊บเซ็นเซอร์จับปุ๊บมันทำงานเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องบอกลูกค้าว่าไม่ตกกระจาย
ตกใจ
ทำไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอยู่ไหมคล่องอ่ะ
อยู่ครับ
ชั่วโมงหนึ่งก็อยู่แล้วก็คล่องแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ตัว Full Auto เพราะฉะนั้นทั้ง3แบบเนี่ยราคามันก็แตกต่างกันก็คือมีถูกมีกลางแล้วก็มีตัวแพงตัวเนี้ยตัวแพงเลยนะครับก็ลักษณะการใช้งานก็แตกต่างกันไปตัวนี้ก็เจ๋งสุดอยู่แล้วแหละบอกตรงๆนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ต้องห่วง ของชินะซัพพลายซื้อจักรเย็บขอบจากที่นี่ยกหัวจักรมาถ้ามีปัญหายกหัวจักรมา ทีมช่างเราพร้อมทั้งช่างเอสแล้วก็ช่างคิดนะครับอะไหล่มีรองรับทุกชิ้นส่วนไม่ต้องห่วงนะครับเพราะนั้นก็ประมาณนี้ฝากไว้นะครับก็ถือว่ารีวิวตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะโอเคงั้นช่างเอสมาอีกทีเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ก่อนไป จริงๆไม่ต้องมีทักษะเลยก็ใช้ได้นะจากตัวนี้
ไม่ต้องมีครับ
จะขึ้นหน่อย
โอเค โอเค ได้ ก็ขอบใจนะช่างเอช่างคิดนะ
ครับผม
ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเรื่องจักรเย็บขอบถุงมือนะครับทอถุงมือกับเชียร์สพายทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้นะครับ